ผมบอกแล้วว่ามันต้องออกมาเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์นะมันก็ออกมา
พี่จับมือเปล่าเลยเหรอ
ใช่มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเริ่มอังกี้แล้วดูจากหางรู้
ใช่ใช่ใช่
เริ่ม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 ไปเนี่ย อาปากคอยเลย
ใช่
โดนนี่ฟาดเลยเริ่มผ่านแล้วถือว่ากันแป๊บนึง
มันเริ่มทำตัว
ใช่ไหมไง <laughs> เออตัวรอเลย ครับโอเคมาติดตามผลงานนิดนึงนะครับจากที่เราได้ทำตะข่ายไว้แล้วก็ นะครับตะข่ายดักงูที่อยู่ใต้ อาคารนะครับ แล้วปรากฏว่าเขาติดตะข่ายแล้วทีนี้มาดูว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่า อยู่วางตรวจสอบครับ ตื่นเต้นกันใหญ่ครับ
กำลังเคี้ยวเลยค่ะ
ฮะ
กำลังเคี้ยวกับสายอันนี้อยู่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันอยู่ข้างไอ้หัวอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบน
โอ้ใช่ได้ ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใช่นี่ค่ะ
ใช่ตัวนี้ปะ
ใช่ใช่ยังไงมันติ้วติ้วอยู่เนี่ย
อืม มันยากเพราะมันจะสอดนี่ดูครับ
ที่แรกมันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะตัวมันอยู่ตรงนั้นเลย
นี่ครับ
หัวมันอยู่ข้างล่างมันเหมือนว่า
ใช่ปิดปิดไอ้นี่ก่อนได้ไหมครับปั๊มน้ำ
ใช่
เดี๋ยวเราปิดปั๊มน้ำก่อน
เพราะว่าทำไมมันติดอยู่ตรงทำไมไม่ล่างลงไปพอที่ไหนได้หัวอยู่ข้างล่างตัวพาดตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> อืม
เพราะว่าเมื่อวานมันยังไม่มาตอนเย็นก็ยังไม่เห็น
ใช่ตัวนี้เหรอที่
ใช่ตัวนี้ค่ะ
จำได้เหรอ
จำได้ค่ะ
เนี่ยครับนี่เรา
มันมันออกมาจากฝั่ง
ทำตะข่ายไว้อืม
มันเหมือนว่าตัวมันเป็นแผล
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นตะข่ายมันจะเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันติดตั้งแต่เมื่อคืน
มันติดตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ถ้าติดตั้งแต่เมื่อคืนจะเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเรา
มันทำไอ้สายนี้หลุด
นะใส่อะไรฮะ
นี่ดินี่สายออกซิเจนน้ำหลุด
อ๋อ
มันดึงไอ้เชือกที่เราผูกกับตรงนู้นไว้น่ะมันหลุดหมด
เออรู้หมดเลยโอ้โหแรงมันเยอะแรงมันเยอะใช่ตัวนี้ป่ะมั่นใจป่ะ
ใช่ มั่นใจค่ะตัวนี้แหละ
เหรอโอเคเดี๋ยวเราได้จัดการ สวัสดีครับ ประสบผลสำเร็จทันที <laughs> พอมาเหอะมาเหอะไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอ ขอแปลงร่างนิดนึง มันก็ยังอยู่อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องนี้กัน โอ้ ลมแตก
ทำไม มันพันอย่างนี้ ทีแรกหางมันอยู่นี่นะ มันก็ค่อยลงไป
อืม
มันพันขึ้นมากับอันนี้
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับมันเหมือนว่าจะพันไปพันมา
เนี่ยค่ะทีแรกตัวมันอยู่อย่างนี้พาดมันอย่างนี้ปุ๊บมานี่
ดึงไปดึงมา อืม
แล้วพอสักพักมันนอนมันก็ทีแรกหัวมันอยู่แล้วแล้วพอมันสักพักมันก็วนเข้าไปหาดึงสายใช่เพราะว่าสายนี้มันหลุด
อ่าฮะ วนเข้าไปหาใช่ไหม
ที่ผูกไว้อยู่ตรงนั้น
อืมก็เลยผิดสังเกตว่าเอ้ยทำไมมันถึงหลุดวะ
ใช่เพราะว่าสายน้ำอันนี้มันก็ดูดแล้วมันดึงเข้าไปข้างในเห็นแต่หัวตัวฟาดเลยตัวมันก็ไม่ติด
อืม
มันก็ค่อยหมุนหมุนหมุนที่แรกหัวมันอะ ทะลุอันนี้ออกเลยนะ
<laughs> มันแทงไวแทงมา
ใช่แล้วตัวมันก็เดินออกมาเนี่ย
เรามาช่วยมันมันไปไหนไม่ได้หรอกไปไหนไม่ได้ไกล เพราะว่า ถ้า
มันไม่ได้กินอะไรเลย
ถ้าปลด ถ้า ไอหินที่ถ่วงไว้หลุดป่ะครับหลุดเลยไหม
ไม่หลุดค่ะ ไม่มีอันหลุดสักอันเลย
ไม่มีอะไรหลุดเลยใช่ไหมหลุดแต่เฉพาะไอเชือกที่โยงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่ามันดึงมันดึงมันนี้ลงไป
ดึงแรงมันเยอะครับ
มันมันจะขึ้นตรงนี้แหละ
อืม
ดีนะเราเอาก้อนหินก้อนใหญ่ทับไว้มันยังลากก้อนหินลงไปได้เลยเนี่ย
<laughs> คิดดูแล้วกันเชื่อยังอ่ะบอกแล้วแรงมันเยอะ
ใช่ แรงมันเยอะนี่ไงตรง ถ้าเราเอาก้อนหนักกว่านี้มันมันก็คงดึงลงไปไม่ได้
ดึงลงไปนี่แหละถ้าถึงผูกไว้เยอะๆถ้าไม่ผูกเนี่ยดึงเข้าไปข้างในเลย
ใช่ เรียบร้อย
แผลไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายมันลอกคราบแล้วก็หายครับไม่มีปัญหา
แผลมัน
ธรรมดานี่แสดงว่ามันติดตั้งแต่เมื่อคืนถ้ามันติดเพิ่งติดเนี่ยมันจะไม่มีแผลเลย
ใช่อันนี้มันเพราะว่ามันไม่กิน
ไอ้นี่มันพันกันไปพันกันมา
ใช่ มันไม่กิน อันนี้มันได้ครึ่งตัวเลยนะเนี่ย
อะไรอะไรนะฮะ
มันหมุนได้ครึ่งตัวเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราลงตามไปดูกัน เพราะเราถ้าถ้าปลดไม่ได้ถ้าปลดแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นแหละครับ มัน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 จะดึงเข้าไปใน เดี๋ยวดูดูดูนี่กันครับ
แล้วจับใส่เลยเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวปลดมันก่อน
มันมันหนักนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องหาห่วงมาใส่เลย
ใช่
พี่จับมือเปล่าเลยเหรอ
ใช่
โอเคแล้ว นี่ไงหัวโอ๊ยหัวมันเป็นแผลด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง มีนิดนึงใช่ตัวนี้อ่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้นี่แหละค่ะ น่ะมันเป็นแผล มันโดนตั้งมันมันน่าจะตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ เราต้องไปรักษามันได้นะคะโอ้โหเนี่ยมันบาดไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันลอกคราบแล้วหาย ลอกคราบแล้วหาย
อืม มันได้กลิ่นอ่ะ
ลอกคราบแล้วหาย
หรือว่ามันแช่น้ำนาน เราพาเราพามาเหรอคะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเริ่มอังกี้แล้วดูจากหางรู้
ใช่ใช่ใช่
เริ่ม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 ไม่นั่น เริ่มอันดับแรกเราต้องได้หัวมันก่อน
เราต้องเอาหัวมันก่อน
ใช่ใช่ต้องให้ได้หัวมันก่อน
เนี่ย พันตัวมันแผล
ใจเย็นดูจังหวะครับงูจับงูใจเย็นเพราะฟันมันคม
ใช่ ถ้าก็รอดก็รอดไม่ได้เลย
นิดนึงก็ไม่ได้
อืม มันเป็นแผล อันนี้เขาเรียกกี่เมตรเนี่ย เหมือนสามเมตรเลยนะ
ประมาณประมาณ
อุ๊ยตัว ผู้ตัวเมียเหมือนตัวเมียเลย
นี่อาปากคอยเลย
ใช่
โดนนี่ฟาดเลยไม่ได้ครับ ไม่ได้
อ่ะพี่ที่ค่อย
เราต้องได้หัวมันก่อนครับอันดับแรก
ใช่ใช่
เราได้หัวแล้ว เดี๋ยวว่ากัน เพราะตอนนี้ยังจับไม่ จับในตะข่ายยังจับมันไม่ถนัดเลยเนี่ย
ค่อยๆหน่อย
ใช่ครับ ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
กดหัวมัน
ต้องไม่พลาดต้องศูนย์
ใช่ ใช่ค่ะ อืมเอาเจ้าเห็นที่
ต้องไม่ไม่ใช่จับแล้วให้มันกัดเราไม่ได้ ได้ครับ ได้มา แล้วสิ่งที่ย่างกระสอบทีหลัง กระสอบมาใส่เฉยๆสอบทีหลัง เดี๋ยวเราต้องช่วยพี่
ว่า
จับหัวไหวป่ะไหวดิ
โอ้ยแรงมันเยอะ
ฝึก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือจะจัดการให้เดี๋ยวสอนเนี่ยนี่นี่ section แรกเลยที่จะสอนเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการจับงูเนี่ย
ไม่หลมมือไม่หลม
ไหวไหวเชื่อดิ ทีหลังทีหลัง
ใช่อ่ะพี่เขาจะให้จับหัวหัวมือไม่หลม
ได้จับได้เดี๋ยวอ่าน้องปลดนี่เลยน้องปลดตะข่ายเดี๋ยวพลิกออก
เอาอะไรคะ
เพราะว่าตอนนี้เราจับนอกตะข่าย
อืม
เดี๋ยวค่อยๆปลด
อืม
สามเมตรกว่าได้ครับสามเมตรต้นๆ
หาไม่เป็น
เดี๋ยวปลดที่เราผูกไว้ครับ ตัดก็ได้เดี๋ยวเราผูกใหม่ถ้าแกะไม่ออกนะ ได้ครับมีคัตเตอร์ครับได้อยู่
อ่ะพี่คะขอคัตเตอร์หน่อย
อ่าได้อันไหนตัดได้ผูกใหม่เลยของเราเชือกเชือกเรายังอยู่ไหม
เราผูกไว้ ยังอยู่
ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ก็ได้
เนี่ยครับพอก่อนมันเข้าไปด้านใต้แล้วปรากฏว่าเข้าไปแล้วข้างในมีโพรงครับแล้วหายไปเลยตรวจสอบแล้วไม่เจอมุดน้ำเข้าไปแล้วเข้าไปดูแล้วไม่เจอ
เพราะว่ามันไม่มีรู
แล้วก็สามวันอย่างที่สั่งที่บอกไว้ครับถ้าห้าวันไม่โผล่ก็คือเป็นไปได้ครับที่ เห็นไหม
เพราะว่าเราอ่ะ
<laughs> ผมบอกแล้วให้ให้เวลามันอาทิตย์นึง บอกแล้วครับ ให้ให้มันสบายใจครับ เพราะพวกนี้ธรรมชาติเขาถ้าทะลุออกไปได้เกินหนึ่งอาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่หายไปเลยแต่นี่เรายังมีความเชื่อว่ามันต้องกลับออกมานะครับเดี๋ยวการตัดตะข่ายก็คือสำคัญสิ่งสำคัญก็คือเราจะตัด ให้ตะข่ายเสียน้อยเสียหายน้อยที่สุดไม่ใช่เราตัดเป็นวงกว้างแล้วไปล้อไม่เอาครับเสียหายจุดสกายตัวนี้ก็ยังเก็บไว้ใช้ได้เหมือนเดิม จะกันเผื่องูจากภายนอกเข้ามาแล้วมาติด อันนี้ปลดแล้วใช่ไหมโอเคเยี่ยมครับติดติดติดนิดนึงนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นใช้ฝั่งนู้น
ติดอันนี้อีก ดีนั่นเราผูกไว้อะไร
<laughs> ไม่ผูกอย่างนี้เป็นไง
ไม่เหลือเข้าเข้าไปข้างในแล้ว
เรียบร้อยไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่หัวมือเราจับได้สบาย
หนูเล็ก ถ้าหัวเล็กกว่านี้นะโอเค
เดี๋ยวนะ อืมไหวจริงเดี๋ยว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 ให้ช่วยกัน
ช่วยกันเอาขึ้นนะ
ช่วยกันช่วยกัน อ่ะงั้นเราเราลงได้ไหมเนี่ยลงได้ไหม
ได้ค่ะ
ลงมาค่อยๆลงมา เดี๋ยวจะให้สอนวิธีเลาะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เอาหน่อย
เอาเอาเคลียร์เคลียร์ตัวเองให้หมดกัน
มันลื่นแน่
<laughs> ไม่ต้องไปกลัวมันเราได้ละ สำคัญที่สุดคือหัวหัวต้องได้ก่อนเพราะไม่งั้น
อ๋อ
โอกาสที่เราถูกกัดมีเยอะเพราะหนึ่งงูมันติดตะข่ายความเครียดมันเยอะ
ไม่ไม่เป็นไร
พอเครียดเสร็จแล้วปุ๊บเจออะไรปุ๊บก็จะเหวี่ยงงับเลยเหงี่ยมสายเนี่ยที่เราผูกไว้เดี๋ยวเรากลับมาผูกต่อ
เราไว้ใช่
ฝากเชือกไว้เหมือนเดิมใช่ จานเย็นไอ้หนุ่มนี่มาช่วยนะ เออ
ปล่อย
นี่ จุดจุดที่เลาะนี่มาดูจุดแล้วอ่ะเราเราเราลงมา
นะ
เราลงมา ไม่ต้องไปกลัวมันพี่จับหัวไว้ละ
มันมันจะลื่นไม่ได้ <laughs> เราอาจจะลื่น
ไว้ได้ไหมได้ไหม ไม่ไม่ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลงมาลงไปพิงกระเสากันก็ได้ พี่อยู่ตรงนี้ คัตเตอร์ไม่ต้องเปิดเยอะก็ได้ครับเปิดเปิดให้สักสองแก๊กพอละให้หัวเข้าไปใน เห็นหนูหนูเห็นมันสอดไหม
เห็น
หนูหนูตัดตรงที่มันสอดเนี่ย สอดสอดพลิกพลิก พลิกเอาอีกเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก <laughs> เสียวเสียวคัตเตอร์มันเสียวงู เนี่ยเลาะเลาะ
มึง
รอยรอยรอยตัดนิดเดียวปึ๊กเดียว มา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 เดี๋ยวเนี่ยนี่เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีสองเส้นเอาตัดที่เส้นเดียวที่หนูคล้องไม่ไม่
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ตัดให้ดู
อ้าว
เบื้องต้นอย่างเงี้ย ดูมันติดตรงไหน
มันเป็นแผล
ดูจุดที่มันติด ดูจุดที่มันติด
อือฮึ
ดูจุดมันติดเนี่ยมันจะดึงเป็นแผลหมดเลย
อือ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเลาะเลย
อ๋อ
เพราะมันตึงเห็นไหม
เออใช่ใช่
อ่ะมันตึง อย่างเงี้ย
อืม
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวรูมันหลวมเดี๋ยวงูมันจะกลับออกมาหามือเราเอง
เนาะ
อืม
อ๋อ
มันออกมาหามือเลย
อ๋อนี่ อ๋อมันเป็นแผล
แผลใช่มันอย่างเงี้ยแหละธรรมดานี่ติดนานรู้เลย
เหรอ
เราค่อยๆเลาะ ดูตัวไหนที่มันตึงอ่ะ
อือฮึ
นี่หัวเราจับได้ไหมลองดูลองฝึกไว้อีกอีกเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกเดินหน้าให้ติดให้ติดมือกำแค่พอประมาณแค่แค่ไม่แน่นมาก
อันนี้คือการจะตาย
กำไม่ต้องจะตายเพราะเพราะถ้าถ้ามันเราไปกำแน่นปุ๊บมันมันมันไม่แน่นแล้วได้ปล่อยนะพี่ปล่อยนะ
มันจะดี อย่าเพิ่งปล่อย
ทำไมอ่ะได้ปะ
มันไม่หุ้มจริงๆ
จริงอ่ะ
ใช่ไม่หุ้มจริงๆเลย
<laughs> ยังยังไม่มั่นใช่ไหม
อีกนิดนึง ใช่แล้วอีกนิดนึงถ้าเล็กกว่านี้ได้ อันนี้ทำไมหัวดูหัวมันเล็กหัว
ได้ หัวไม่ไม่เล็กไอหัวไม่ใหญ่
อืม
เนี่ยเดี๋ยว มันเริ่มพันแล้วถือไว้กันแป๊บนึง
มัน มันเริ่มพันที่แล้ว
ใช่ไม่ใช่ปัญหา
ไม่เป็นไรหรอก อ้าวแล้วดูมันมันพันเอาทั้งอันนี้
อ่ะเดี๋ยวนี่ไปด้วย
ด้วยด้วย
<laughs> เอาไป
สายด้วยเอมันพันที่แล้ว
เอาไป ใช่ไหม
เรายกขึ้นมาตัดข้างบน
มันไม่อยากให้เสียไง มาต่อต่อต่อหนูหนูลงมา ได้ละหนูลงมา
มันออกแล้ว
นี่ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
มองไม่เห็น
เห็นไหมกิ๊กนี่ เนี่ยค่อยๆล้อตรงไหนที่มันตึงอ่ะ อย่าอย่าเฉือนเนื้อพี่แล้วอย่าเฉือนเนื้อมัน <laughs> เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยที่มันตึงเห็นไหมเราตัดกิ๊กนึง
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้นึงใช่
อ่า
จะกลัวโดนหนัง
มือเรามือเลยด้วยระวังมือเราด้วยเสียว ระวังมือเราด้วย หนูยืนไม่ถนัดไง <laughs> หนูลงมาไหม
มันมันลื่น
เอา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 ขยับใบออกอีกหน่อยไหมโอเค
เค อ่ะมันแล้วมันเสียอะไรฟอฟอฟ
ไม่หรอก มาพี่ขอดิ
นะ
เดี๋ยวเห็นไหมมันเริ่มทอออกมาเองไหม
ใช่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยอย่างเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยติดเยอะเห็นไหมตรงนี้ติดเยอะเราจะสอดไป
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นแผล
อ่ะ แล้วเดี๋ยวงูมันจะทอเข้ามาหาเรา
คะดูหลังนะคะ มันพัน
ถูงูก็งูจะทอถือแป๊บนึง
โอเค
ใจนะใจเย็นใจเย็นไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้เผื่อไม่ได้
น่ะ
คนนี้เผื่อไม่ได้ ดูเดี๋ยวมันดึง
ดูดิ
แผลแต่มันลอกลอกคราบหาย
หรอ
ใช่โอ้โหตอนนี้มันรัดแน่นมากนี่เริ่มหลุดแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่
แล้วจะล็อกพี่ทำไมเนี่ยโอ้โหมันรัดรัดแน่นมากเนี่ยรัดแบบ
มันล็อกพี่ แน่นดี
นี่นั่นนี่นี่นี่ดูนี่ รัดขาแน่นมาก
จะไปแล้ว
เห็นไหมเริ่มถอแล้วแม้นิดเดียวเห็นไหมตัดแค่ไม่กี่ทีเอง
แต่ว่าต้อง นิดเดียวเอง ตัดมันนั้นเดี๋ยวเราไว้ใช้งานต่อได้อีก
ตะข่ายวิเศษ ใช่ถูกต้อง เพราะหัวไม่แทงแล้วไม่มี
มันดึงทั้งก้อนหินดึงทั้งสายไปด้วยดูดไปหมดเลย
จ้ะ
เดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่
ใช่
เดี๋ยวขึ้นใหม่ เอาขึ้นมาเรียนแล้วค่อยใส่กระสอบ
พี่จะจับไม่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 แน่นพี่จับแค่ประคองเนี่ยจับอย่างเงี้ยจับไปรูปโต สามประมาณสามเมตรกว่าๆครับสามเมตรต้นๆสามเมตรต้นๆครับ สองปลายปลายถึงสามต้นๆครับ นี่พยายามถือจะตัดไม่ให้ตะข่ายมันเสียหายเดี๋ยวจะใช้ต่อครับ มันจะได้
ล้างไว้แต่ตก
มันจะได้ไม่เสีย ไม่จะได้ไม่เสียของ นี่เหลือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน มันเยอะจัง เดี๋ยวนะ มันพันไงวะ ดูดูมันเดี๋ยวดูมันเดี๋ยว
ใช่ใช่มันพันมันพันตรงขาพี่อ่ะมันแรงมันเยอะนะน่ะ
ดูเดี๋ยว ไม่ได้รัดคออะไรแน่เลยจะมาฟู่ฮู่เลย
ใช่มันฟูฟูฟูอยู่ก็
มาถ่ายใกล้ๆได้นะครับไม่มีอะไร เหตุการณ์ปกติ เราเราลองดึงหางเอาเอาจับไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่
ครั้งแรกใช่ไหม <laughs> เนี่ยติดแค่นี้เองท่อนนี้ท่อนเดียว
มันตัวเมียไหมเนี่ย
เอออาจจะใช่
ตัวเมียใช่ว่าแล้ว
หัวเล็ก นี่อีกท่อน เดี๋ยวนะ
มันเกี่ยวหู ตัวเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ซ่อมรูที่เราตัดอะเย็บให้มันเป็นตะข่ายเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันได้อยู่ มันจะเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวดู
ได้ ได้ได้
ไม่ใช่มัน
อุ้ยมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ อ่ะเราปล่อยหางดิ
ปล่อย ไปจ้าแข็งเด้งจ้า ตัวเมียเพราะว่ามันมีอะไรนะ
<laughs>
แล้วตัวเมียมันก็ต้องมีลูกดิ
ยังยัง ยังไม่ยังไม่มีลูก จะเดินหน้าถอยหลังว่ามา
ไม่ได้
เรื่องมันหลุดแล้วเนี่ย
จะถอยแล้ว
ไม่ใช่ใช่มันหลุดแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่
จะเดินหน้า
พอปล่อยปุ๊บมันไปพันที่เลย
ก็มาพัน
ลองเป็นหางหน้าตา
นิดเดียวเองเนี่ยไม่อยากตัดแล้วตะข่าย ออกมาดิ เพราะว่าจะพันไม่พันมันอยู่ที่หัว
เมื่อกี้มันไม่ได้พันหัวเลย
ให้มัน ให้มันล็อกกับแขน มันมันจะได้ทอ มา ถ้ามันหาจุดล็อกได้ที่หัวมันจะทอเข้ามาหามือเรา ใช่ นิดเดียวครับ นี่ได้ละ เห็นไหมครับให้มันอยู่กับแขน อ่าเรียบร้อยสำเร็จแล้วเย้ดีเรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว
โอ้ตอนนี้ขึ้นกลัวจะลื่น เอาต่ำ
เอาตาม
ได้ครับไม่ใช่ไม่ใช่กระสอบอะ
กระสอบเดียว
เดี๋ยวนะคือตอนนี้หลักไม่มีไงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนหินหินนี้วิ่งไหมเนี่ย
ไม่วิ่งค่ะขึ้นได้เลยโอเค
วิ่งไหม วิ่งมาวิ่งวันนี้วิ่งลงมาแล้ว
เอาขึ้นนะ
ได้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 โอเค
โอเค
อ่ะไป เวลาใส่งูเป็นอย่างงี้ มันต้องกดจากพันธนาการไปก่อนโอเคไหมเสร็จแล้วใส่เป็นรูปตัวยู
อือฮะ
รูปตัวยูอย่างเงี้ยหัวสุดท้าย
อืม อือฮะ
หัวถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย
อือฮะ
เราหัวเปลี่ยนเอาหัวมันทิ่มลงนะห
โอัเค
วทิ่มเห็นไหมเห็นไหมดูดูก่อนหัวทิ่มลงเรามือจับเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เห็นเห็น ได้แล้วเราก็
แล้วเสร็จแล้วเราก็ปล่อยรวบปากจบละ
เอ๊ะ
เชือก
เชือกอยู่ไหน
เชือกตะกี้นี้เอาไม่มีเชือกมาเอานี่เชือกฟางสีแดง
นี่นี่เชือกมันมาด้วย เรียบร้อย ไปเชือกป่าแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปใส่ยาให้มันก่อน
ใช่มันว่ามันมันเป็นแผลหลายจุดมากเลย
มันโดน ใช่
ตัวแน่นคือแผล ตัวเมียด้วย
นี่ด้วย
ค่ะแต่เขาเป็นตัวผู้มันยังไม่มีมา
มาเดี๋ยวเรามาเสร็จละ เดี๋ยวเรามาซ่อมตะข่ายกัน เราต้องซ่อมตะข่ายไว้ใช้ต่อครับ
แล้วต้องต้องตะข่ายไปใช้ต่อ
ใช่มาดูรูที่มันเสียหายกัน ฮึบ ที่ตัดไว้ตะกี้นี้
นิดเดียวเอง
ผมมันดึงแล้วมันพันไว้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันเราดึง ดึงจับสูงไว้ก่อนนะ
อือฮึ
จะดูมันพันยังไง โอ้สบาย
ไม่ขาด
เดี๋ยวรูที่ตัดเฮ้ยไม่ขาดเลยเหรอ
อืม
เอ้าแล้วเมื่อกี้เราไปตัดตรงไหน <laughs> ชายใช่ไหม
แล้วตัดเพราะว่ามันเอาตัวในนี้เยอะใช่
ตรงชายปะ
ตรงชายมันนะคะ
ตรงชายปะ อ้าวตรงชายโอเคงั้นจบไอ้นี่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 
ใช่ นี่เลยที่เราตัดตัวเมื่อกี้
นี่ นี่จะซ่อมตรงนี้
ตัวล่างตัวเมีย
เอาอะไรซ่อมดี
ผูกเอา นี่ไงเชือก
มีเชือกไหมเชือก เดี๋ยวนะ
นิดเดียวเองอืม
ผมเงินตายเลย
แสดงว่ามันออกมา
บอกแล้วเป็นไปตามเป้าหมายทุกอย่าง
มันออกมาแล้วหางมันอยู่นี่มันพันอยู่นี่ตัวอยู่นี่หัวอยู่โน่นที่แรกมองไม่เห็นหัว
ใช่ <laughs> เจอมันพยายามจะออก
ที่แรกจะมาถอด
นี่ถ้าเราเอาไซส์เล็กมามันออกไม่ได้หรอกเล็กเกิน นี่เราก็ใช้วิธี
ที่เราเอาใช้
ที่รอบแรกที่เขาเขาซื้อมาใช่มันเล็กไป
อันเล็กมามัน มันน่าจะออก
มันเล็กไป
หัวก็ไม่ติด
ใช่มันเล็กไป
แล้วหัวมันทีแรกหัวมันอยู่ในน้ำแล้วพอมันเอพอสักพักมันก็ขึ้น
นี่ตรงนี้คือเราผูกปิดไปเลย
อ๋อ
เพราะไม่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 ทำเป็นตะข่ายแล้วครับเพราะว่าไม่ให้มันจะได้มันจะได้ไม่มีรู
อืม
ผูกปิดไปเลย ต้องไปสนใจ
อืม นอนสบายละ แต่ถ้าใครถ้าใครกลัวนี่ปล่อยทิ้งทั้งกระสอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง โอ้ยสบาย ปล่อยแล้วปล่อยแล้วครับปล่อยปล่อยเอ๊ะอ่าโอเค
ถ้าคนกลัวนี่ปล่อยทั้งกระสอบไปแล้ว
<laughs> อย่าไปกลัวมันเอาละเรามาปลูกกันต่อครับไอ้ไม้ตะขอวางไว้เลย มาเดี๋ยวทำไว้ต่อ ผูกไว้ตามทรงที่เราไว้นั่นนะครับเหมือนเดิมเลย ได้ไหมเราเราเราต้องผูกตรงนู้นกันนะเนาะตรงนั้นประมาณตรงนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ไปนั่นอีกที แล้วเดี๋ยวหินมันทับตรงนี้ เชือกไปผูกไว้เหมือนเดิมผูกกับเสา กันเผื่อมันออกเพราะมันจะมีตัวที่ลงจากน้ำมานี่อีกเหมือนกัน ลงมาแล้วเข้าข้างใต้ติดเมื่อไหร่บอกเมื่อนั้น แค่นั้นแหละสังเกตเลยคือมันผิดสังเกตอะไม่หางมันหรือบางทีมันโยเข้าไป หินไม่หลุดนี่หลุดไหม
สังเกตเลยค่ะนอนกลางทางเลย
เหรอ <laughs> หินไม่หลุดนะไม่ไม่เห็นรอยหลุดของหินเลยอะ หินหลุดไหมไม่มีนะหินที่ถ่วงในน้ำไม่หลุดนะมันมีหินตอนนี้พลิกลง
ใช่ใช่เพราะว่ามันลากเข้าไป ทีแรกก็ จะมาจะมาต่อน้ำพอหันกลับมาอ้าวหาหัวไม่เจอ
<laughs> หาหัวไม่เจอมีแต่ตัวมันรัดใช่ไหมมันหาหลักไง จะดึงมันจะดึงแต่มันดึงไม่หลุดหรอกเพราะว่ามันแทงเข้าไปแล้ว
ทีแรกก็เห็นหัวนะเพราะทำไมมันไม่ติดหัวก็เลยพอหันมามองดูทีอ้าวจ้าจริงค่ะ
เนี่ยครับตะข่ายเราเสียหายแค่นี้ที่ตัดจากตะกี้ ไม่เยอะไม่เยอะครับเราก็จะทำการผูก ผูกไปเลย ครับเย็บตรงนี้ไม่ให้มันเกิดรู
ก็ไม่
จะได้ไม่เกิดรูครับโอเค ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ไม่เกิดรูก็โอเคแล้ว
อัพไซส์ก็ไม่มา
อะไรนะ เนี่ยไซส์นี้เราจับได้นะแต่เรายังกลัวอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่มือ
ได้เมื่อกี้กำละมิดคอไหมได้นะเมื่อกี้เห็นที่ที่มองอยู่อ่ะ ได้อยู่นะเห็นอยู่ได้อยู่แต่แต่เรายังกลัวมันรัดเดี๋ยวจะสอนเทคนิคในเรื่องไม่ให้งูมันรัด
ใช่
ไม่ยากไม่ยากเรียนรู้ได้
ในการไม่กลัว
ใช่ขอให้ไม่กลัวอย่างเดียวพอแล้วจบจริงๆอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย
ไม่แต่ถ้าคนกลัวมันกระสอบปุ๋ยก็ไม่เอา
ใช่เขากลัวจริง นี่ครับเรียบร้อย แค่นี้พอครับ ผูกง่ายๆแต่ได้ใจความครับผม มาหลั่งไหลมาเรื่อยๆแล้วแต่วันนี้ติดฝั่งนี้
ไม่
ตัวเล็กกว่าอันนี้น่าจะวิ่งเข้า
มัน
ดูดูแล้วน่าจะน่าจะมาจากจากข้างนอกแล้วจะเข้าข้างในเพิ่งเพิ่งจะติด
มามองว่า เพิ่งจะติด
ติดไม่นานเดี๋ยวเพราะอย่างนี้มันหัวหัวมันติดเราเดี๋ยวไอ้นั่นไม่ได้ เดี๋ยวไม่ต้อง ดูกัดไม่กัดเดี๋ยวลองให้ดู
แต่หนูไม่เห็น กัดแน่นอน
นี่เป็นไง
ว้าว
เป็นไงธรรมดาที่ไหนแล้วครับ
กัดอันนี้นะกัด